สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับเดี๋ยวนิวจะพามาดูรถนะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้ราคา 902,000 บาทนะครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้างโดนใจลูกค้าตรงไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคันนี้เป็นรถรุ่น Ford Ranger นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นรุ่นขายดีนะครับราคา 902,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้แต่ง เป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนิวจะพามาดูทีละจุดนะครับเริ่ม กระจังหน้าของ Raptor นะครับจากกระจังหน้าเดิมของ XLT ที่เป็นซี่ๆนะเราเอากระจังหน้าของ Raptor มาใส่นะครับแล้วก็สกู๊ปทางด้านบนก็เปลี่ยนเสริมเข้าไปนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นรูปม้าสีดำนะครับเป็นสีดำเงาม้าตัวสีดำเงาแล้วก็ตัดกับสีดำด้านครับดูเข้ากันสุดๆเลยนะครับ แล้วคันนี้อัปเกรดไฟหน้าใหม่นะครับเต็มระบบเลยนะครับ มันจะมี daylight แบบนี้นะครับแล้วก็มีขีดมาแต่ง3ขีดมีวงแหวนรอบโปรเจคเตอร์แล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็นสีแดงสีฟ้าเราเลือกได้ครับเดี๋ยวตัวไฟนิวจะเปิดให้ดูตอนท้ายๆคลิปเนาะให้ดูสวยๆกันยาวๆนะครับ คันนี้เนี่ยยกหน้าขึ้น1นิ้วนะครับเป็นการหนุนก้อนขึ้นมานะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับใช้ตัวก้อนหนุนรองหัวโช้คขึ้นมาครับ1นิ้วจัดทรงรถนะครับคันนี้ใส่เป็นล้อแม็กขอบ16นะครับเป็นแม็กขอบ16นะครับแล้วก็รัดกับตัวยาง Monster AT2 นะครับคันนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ยก1นิ้วเนี่ยปีกนกไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับยัง ปรับตั้งศูนย์ตั้งองศารถได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ทางด้านข้างก็ยอดฮิตครับสามารถเลือกให้เป็นแบบของตัวเราเองได้นะครับอย่างนี้ก็เป็นชื่อของลูกค้านะครับเลือกเป็นชื่อลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ก็ออกแบบเป็นคำว่า Ranger นะครับแต่ว่าทำเป็นรอยข่วน แบบนี้สวยๆนะครับ พวกซุ้มล้อนี่เป็นซุ้มล้อหมุดเงินนะครับเป็นหมุดเงิน หมุดเงินก็จะมีหมุดตัวนี้นะครับตัวหมุดเนี่ยไม่ได้เจาะตัวรถลูกค้านะครับนิวไม่ได้เจาะตัวรถลูกค้านะ แล้วก็ส่วนทางด้านท้ายก็เพิ่ม ครอบไฟท้ายเข้ามานะครับ นี่คือชุดท้ายของ XLT นะครับก็จะมีเพิ่มสติ๊กเกอร์เข้ามานะครับกันชนเดิมมีมาให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด4จุดนะครับของ XLT สวยๆเลยนะครับคันนี้ก็ดูทรงดูอะไรก็คือเป็นการจัดทรงให้ลูกค้านะครับลูกค้าเนี่ยอยากได้ทรงรถที่ออกมาดูดีนะครับก็คือไม่อยากให้หน้าทิ่มเดิมรถจากโรงงานเนี่ยหน้ามันจะทิ่มแล้วก็ยกขึ้นมา1นิ้ว สวยๆนะครับ นี่คือ XLT นะครับเกียร์ออโต้สีดำเป็นรุ่นรถที่ขายดีแล้วก็เป็นสีที่ขายดีนะครับก็เดี๋ยวดูไฟเปิดไฟให้ดูด้านหน้ากัน อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับอันนี้ตอนเปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ก็จะมีคีบมะแตงขึ้นมานะครับมี daylight มีวงแหวนรอบโปรเจคเตอร์แล้วก็ส่วนตัวลูกแก้วเนี่ยตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยทำเป็น blue eye นะครับเป็นสีฟ้านะครับมี2สีให้เลือกนะครับตัว ไฟที่โปรเจคเตอร์นะครับมีสีแดงกับสีฟ้า2สีนะครับโอเค ก็ท่านใดนะครับที่ อยากจะได้แบบนี้สักคันนะครับแต่งไม่เยอะแต่ดูดีนะครับก็สามารถติดต่อนิวได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครนะครับสาขาเกษตรนวมินทร์ครับหรือทักมาที่เพจครับฟอร์ดโปรโมชั่นดีสุด by นิวนะครับ โอเคสวัสดีครับ